ฟินจิกหมอนคู่รักช่อง 3 ควงแขนสวีท แคปชั่นเด็ด หวานน้ำตาลท่วม ขยันเติมความหวานให้กันไม่มีหยุด มีโมเมนต์ให้แฟนๆชาว NY ฟินจิกหมอนกันตลอดเลยสำหรับคู่รักซุปตาร์ช่อง 3 อย่างพระเอกณเดชน์คูกิมิยะ และนางเอกสาว ญาญ่าอุรัสยา ที่ล่าสุดควงแก๊งเพื่อนดาราอย่างคิมเบอร์ลี่ หมากปริญ มากกี้ราศีเช็คอินที่ Impact Arena เมืองทองธานี ร่วมชมคอนเสิร์ต Rainy and November to Remember Live in Bangkok ทุกคนสนุกแฮปปี้กันมาก เต้นกันมันสนั่น ขณะเดียวกันคู่รัก NY ก็ได้หย่อนโมเมนต์ตอกย้ำความหวานด้วยแคปชั่นว่า ตั้งแต่โควิดมาคอนเสิร์ตแรกคือ At This is Rainy and we all happy #ILoveYouSoBad ด้านแฟนๆกรี๊ดกร๊าดสนั่นถูกอกถูกใจ คอมเมนต์แซวรัวๆอาทิ คุณหนูยิ้มหวานเกินไปแล้ว หวานไม่หยุดหวานไม่แผ่วเลยวันนี้ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้ำตาลท่วมแล้วค่ะ วันนี้ฉันตุยกี่รอบแล้ว ตุยแล้วฟื้นแล้วตุยฟื้น โอ้ยคือสวยหล่อมากแฮชแท็กคือตายอย่างสงบจ้า พี่แบร์จ๋าแฮชแท็กอันเนอะหวานได้อีก จะให้เราโฟกัสแคปชั่นหรือรูปดี บอกเราหน่อย โฟกัสแคปชั่นเหรอเนอะเงอพี่แบร์จะหวานไปไหน ฉันตายแล้วเลยนะ งือน่ารักที่สุดคู่นี้ ขอขอบคุณภาพ IG คูกิมิยะ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ